สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมพระนิยมในพระเครื่องพระสมเด็จนะครับมาพบกันในหนึ่งคลิปนะครับคลิปนี้นะครับก็มีความภูมิใจเสนอนะครับ นี่นะครับ ที่ไหนอ่ะ เป็นพระที่ไหน พระของหลวงปู่เอี่ยมนะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับนี่พระปิดตา หน้าหัวเข่านะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ องค์ที่สอง นะครับ องค์ที่สามนะครับ สามองค์รวดนะครับ นี่นะครับ พระท่านอยากมาอยู่กับผมนะครับ จึงได้มาทีเดียวสามองค์เลยนะครับ แล้ว เราจะรู้ได้ไง ว่าเป็นของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง ถึงยุคของท่าน เราก็เอาความเก่านะครับ เอาความเก่าเป็นเกณฑ์นะครับแต่ละองค์นี่นะครับ ความเก่าเป็นเกณฑ์นะครับ นี่นะครับ เมื่อเราความเก่าเป็นเกณฑ์เนี่ยในการดูพระศึกษาพระเนี่ยนะครับ เราก็จะดูพระเป็น ดูพระได้นะครับ นี่ นะครับ สามองค์เลยนะครับ นะครับ พลิกมาดูด้านหลังกันมั่งนะครับ พลิกดูด้านหลัง นี่นะครับ เก่าทั้งหมดนะครับ เก่าทั้งหมดนะครับทั้งสามองค์เนี่ยนะ เก่าหมดทั้งสามองค์นะครับนี่ นะครับ เราความเก่านะครับ ในการเป็นเกณฑ์นะครับ เอกลักษณ์พระนะครับและความสมุตตา นะครับ สมุตตา ของเทียมมันทำได้ไม่ดีหรอกครับนะครับไม่สมุตตา นะครับ สกปรกนะครับของเทียมนะครับ นี่คือของแท้ๆนะครับเอามาให้ท่านชมนี่ของแท้เลยนะครับ สร้างราวปี245กว่านะครับ ถึง6กว่า นี่นะครับ อุ้ยนะครับนี่แต่ละองค์นะครับ ใช้ความเก่าเป็นเกณฑ์นะครับ นี่นะครับ สวยนะครับ แท้ทันยุค หลวงปู่เอี่ยมแน่นอนนะครับนี่ นะครับเราความเก่าเป็นเกณฑ์นี่ นะครับ ท่านเป็นเทพเจ้านะครับแห่งฝั่งธนนะครับ ที่ประชาชนนะครับให้ความนับถือศรัทธาครับ เรืองวิทยาคมนะครับ นี่นะครับ เป็นไง นะครับจดจำนะครับเนื้อหาสาระแบบนี้ไว้นะครับ สักวันท่านอาจจะได้นะครับมาครอบครองนะครับ นี่นะครับ ดูความเหนอะนะครับความเก่าขององค์พระนะครับ ย่นไม่ตึงนะครับ ถ้าตึงๆนะครับ ดูไม่สมมติตาแบบนั้น เป็นของเทียมนะครับแต่นี่ของแท้ๆนะครับนี่เอามาท่านชมนี่ของแท้3องค์เลยนะครับ หลวงปู่เอี่ยมนะครับ ท่านมาอยู่กับผมทั้ง3องค์เลยนะครับนี่นะครับ บุญสัมพันธ์ครับนะครับถึงได้นะครับ นี่นะครับ นี่ นะครับ ขอบพระคุณที่รับชมรับฟังนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ